โอ้ มีนกนั่งอยู่ตรงนั้นแหม อยู่ตรงนั้นแหมเธอ เป็นหยังเด้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามก่อนเนาะ เข้าไปสอบถามก่อน หนูเป็นอะไรคะ หนูเป็นอะไรลูก หึ เป็นอิหยังเนาะบาดนี้ บ่สำบายบ่ หึ บ่สำบายบ่ เพิ่นน่ะ กำลังเฮ็ดสวนอยู่ค่ะ พ่อเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นอะไรคะลูก เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง หนูเป็นอะไร ฮะ เป็นอะไรเนี่ย หงอยเลยบ่ อ่ะ สอบถามกันก่อนเนาะ หนูเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะลูก หึ มันบ่สำบายบ่ ลูกนกบ่ ฮะ ฮะ เป็นอิหยัง มา มา พาไปดูดิ หึ โอ้ เป็นอิหยังเนาะบาดนี้ สู้นำเด้ เห็นไหมคะ โอ้ เนี่ย เพิ่นบิน บินทะละได้บ่ ฮะ เป็นหยัง เป็นไรลูก บ่ได้เฮ็ดหยังดอก กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ย้านหมากัดเพิ่นค่ะ เนาะ นี่ เป็นหยังอะ พาเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนนะบ่ เป็นหยัง เป็นหยัง หึ เฮ้ย เป็นหยังเนาะบาดนี้ มาดามเจอบ่อยมากแล้วนะคะ เคสแบบนี้คือว่าที่กะปฐมพยาบาลแล้วหยังแล้วก็ตายค่ะ คน ห้ามทำร้ายเขา เข้าใจไหม คิดฮอดแม่เพิ่นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เป็นหยังอะ ไม่เอาเลย เฮ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา พาไปปล่อยอยู่ไสดี ฮะ ห้าม ห้าม นิสัยไม่ดีนะลูก นี่ นี่ เชื่อใจไม่ได้ ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่เป็นไร ตัวโน้นไว้ใจไม่ได้ ไปกัดเขา นี่ ไม่ต้องกลัว ไม่ใจร้าย ตัวนี้ไม่เป็นไรนะคะ ตัวเนี้ย นี่ ฮึบ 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 เอ๊ะ มันเป็นหยังค่ะพี่น้อง เนาะ เห็นไหมนี่ เอ๊ะ บ่สำบายแต่จังส่งบางสิ่ง แล้วอาจจะเป็นลูกนกเขาก็ได้ มีหยังให้กินแน่ เดี๋ยวให้กับข้าวกับน้ำเด้อ กินข้าวกินน้ำมีแฮงบินจังบินไปเนาะ ใช่ไหมลูก นะ นี่แหละว่าเขาว่าลูกนกลูกกาแม่นอี เอ้า อีหยังถืกหัวเพิ่นนี่ เฮ้ย หัวเพิ่นเป็นหยัง อ้าว นี่ ถืกตีบ่หยังนี่ หึ หัวเจ้าเป็นอีหยัง ติล่ะ หัวเป็นอีหยัง ฮะ แอด หัวเป็นอีหยังนี่ น่าจะเป็นลูกนกหรือบินไม่ได้ป่ะนี่ เออ เห็นไหม ห้ามบินเด้อ นี่ ตัวอุ่นๆ เลย สงสัยพลัดแม่แน่ๆ แต่ว่าต้นเนี่ย ต้นนี้กลางคืนจะมีเสียงร้องเจี๊ยวจ้าวนอนเด้ นกนอนกลางคืนนะคะนี่ อู้ หรือว่านี่ ฮังเพิ่นตกลงมานี่ เนี่ยรัง รังตกลงมา ใช่ไหม นี่รังเจ้ามันบ่นี่ เนี่ย โอ้ย ฮังเจ้ามันบ่นี่ ฮะ เอาอยู่นี่ไปก่อนบ่ เดี๋ยวไปหากินข้าว โอ้ย ย่านหมามันซิ่วเลยเด้อสิ นี่ อยู่ได้ไหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขออีโตนเพิ่นเด้บาดนี้เด้ เดี๋ยวหาข้าวหาน้ำมากินก่อน ปลาก็เต็มสระอยู่แล้วค่ะ ปลานี่ก็บ่ได้ซื้อเหยื่อมาให้เพิ่นกินเลย เอ้ย ห้ามทำร้ายเขานะ เข้าใจไหม ห้ามทำร้ายกันนะ อยู่ร่วมกันนะลูก เดี๋ยวจังขังเขาฮะ ที่สูงก่อน ย่านหมามันกัดเอา ไป จังใดล่ะบาดนี้ที่สูง โอ้ยเนาะ จังใดก็ต้องดูแลเพิ่นให้รอดไปก่อนนะ เบิ่งทรงนี่ โอ้ย สิไปไว้ไสบาดนี้ เบิ่งอาการเพิ่นไปก่อนเนาะ นะ เบิ่งไปก่อนนะ กินข้าวกินน้ำ บ่ว่าเพิ่นอาจจะฟักฟื้นก่อนก็ได้ค่ะ เพิ่นเด้อ